สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการตรวจชิ้นเนื้อผ่านของเหลวนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ไอซียู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเทคโนโลยีทางการแพทย์นะครับ ในการตรวจ ชิ้นเนื้อผ่านของเหลวนะครับ หรือที่เรียกว่า liquid biopsy ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจแล้วก็เอามาใช้รักษาผู้ป่วยได้จริงนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยเราพบว่าคนเป็นมะเร็งปอดมากขึ้นใช่ไหมครับ เวลาเราเป็นมะเร็งปอดทีนึงเนี่ยเราก็ต้องการรู้ว่า ก่อนที่จะเป็นเนี่ยก็มักจะมีก้อน แล้วเราก็อยากจะรู้ว่าก้อนนี้มันใช่มะเร็งหรือเปล่า เราก็ต้องไปทำการตัดชิ้นเนื้อใช่ไหมครับ ซึ่งวิธีตรงนั้นเนี่ยก็เป็นวิธีมาตรฐานอยู่นะครับ แต่คราวนี้เรามีวิธีใหม่ที่เรียกว่าการตัดชิ้นเนื้อผ่านของเหลวนะครับ ของเหลวที่ว่าก็คือเลือดของเรานั่นเองนะครับ การที่เราเอาเลือดของเรามาตรวจเนี่ย บางคนก็จะสงสัยว่าเฮ้ยเอาเลือดมาตรวจมะเร็งได้ด้วยเหรอ มันโม้หรือเปล่า มันเป็นความจริงไหมนะครับ ให้เราคิดภาพว่ามะเร็งที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ย มันก็จะมีมะเร็งที่เกิดใหม่ แล้วก็เซลล์มะเร็งที่มันแตกตัวตายไปใช่ไหมครับ เวลาที่เซลล์มะเร็งมันตายเนี่ย มันก็จะมีลายนิ้วมือของมันหรือสารพันธุกรรมของมันเนี่ยออกมาให้เราเห็นนะครับ แล้วการที่เราเจาะเอาเลือดของเราไปตรวจเพื่อหาสารพันธุกรรมหรือดูลายนิ้วมือของมันเนี่ย อันนี้เราเรียกว่า liquid biopsy หรือการตรวจชิ้นเนื้อผ่านของเหลวนั่นเองนะครับ วิธีนี้ทำให้เรารู้ว่ามันมีเซลล์มะเร็งอยู่นะ แล้วเราไปตรวจดูสารพันธุกรรมของมันได้นะครับ ถามว่าไอ้วิธีนี้มันเหมาะกับใครนะครับ ก็คือว่าวิธีนี้เหมาะสำหรับคนที่เคยวินิจฉัยมะเร็งแล้วนะครับ แล้วกำลังได้รับการรักษาอยู่แล้วสงสัยว่า เอ๊ะ มะเร็งปอดของตัวเองเนี่ยกลับมาเป็นซ้ำไหม หรือว่ามะเร็งปอดของเราเนี่ยมันมีการดื้อยาเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ การที่เราเอาสารพันธุกรรมตรงนี้ไปตรวจนะครับ มันก็จะช่วยบอกได้นะครับ ซึ่งการที่เราไปตรวจเนี่ย เราตรวจสิ่งที่เรียกว่า ctDNA นะครับ หรือที่เรียกว่า Circulating Tumor DNA นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันสามารถไปตรวจยีนพวก EGFR ALK ได้นะครับ เพื่อดูการดื้อยาของมะเร็งปอดที่เรากำลังรักษาอยู่ได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยในบางกรณีที่อาจจะพิจารณาใช้วิธีนี้ก็คือ ผู้ป่วยคนนั้นเนี่ยอาจจะมีมะเร็งอยู่ในปอดที่คุณหมอสงสัยมากเลยว่าเป็นมะเร็ง แต่จะไปทำหัตถการเนี่ยยากนะครับ จะไปตัดชิ้นเนื้อ ไปผ่าตัดหรือไปส่องกล้องเนี่ยดูแล้วทำไม่ไหวเพราะอายุมากเกินมีโรคเจ็บป่วยหลายอย่างนะครับ การที่ส่ง liquid biopsy เนี่ยก็อาจจะช่วยได้นะครับ ทำให้ไม่ต้องไปเสี่ยงทำหัตถการที่อาจจะเจ็บปวดหรืออาจจะถึงชีวิตได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เอามาช่วยตรงนี้ได้นะครับ หลายคนฟังแล้วก็โอ้โหมันดีมากเลยใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันมีข้อจำกัดอยู่นะครับ เพราะว่า การที่เราไปตรวจเนี่ยนะครับมันจะมีข้อจำกัดอย่างที่1เลยนะครับก็คือว่าถ้ามะเร็งนั้นเป็นระยะเริ่มต้นคือมะเร็งก้อนมันเล็กๆมากๆเลยนะครับ การที่เราอยู่ดีไป เจาะเลือดมาตรวจเนี่ยบางครั้งอาจจะได้ปริมาณของสารพันธุกรรมมันไม่ได้เยอะมากนะครับเครื่องมันก็จะตรวจไม่ได้พอตรวจไม่ได้เนี่ยมันก็จะรายงานว่าไม่เจอพอไม่เจอไม่ได้หมายความว่าก้อนนั้นไม่ได้เป็นมะเร็งนะครับโดยเฉพาะคนที่ไปตรวจสุขภาพแล้วอาจจะเจอก้อนเล็กๆในปอดเนี่ยการที่เราทำ liquid biopsy เนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบนะครับเพราะมันไม่ได้ไวพอที่จะวินิจฉัยแบบนั้นนะครับ อันที่2ที่ต้องระวังก็คือว่ามันตรวจสารพันธุกรรมแต่มันไม่ได้ตรวจหน้าตาของมันก็คือ histology นะครับมันไม่ได้ตรวจ histology ของตัวมะเร็งตัวนั้นเพราะแล้วนอกจากนี้มันอาจจะดูพวกบางอย่างที่คุณหมอจะตรวจเช่น PDL1 เนี่ยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไม่รู้หน้าตาของมันเนี่ยมันจะมีผลต่อการรักษาการให้ยาเคมีบำบัดด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยไอตัว liquid biopsy เนี่ยมันยังทำตรงนั้นไม่ได้นะครับก็มักจะใช้เป็นวิธีการ ตรวจในคนที่เป็นมะเร็งอยู่แล้วมากกว่านะครับ ส่วนอันที่3ก็คือถ้าเราตรวจออกมาแล้วผลมันเป็นลบ ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่เป็นมะเร็งใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างที่บอกไป1คือก้อนตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะเล็กมากมันไม่ได้มีสารพันธุกรรมเนี่ยที่ออกมาเยอะนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของกระบวนการตรวจอะไรก็ตามแล้วทำให้มันรายงานผลผิดพลาดนะครับที่เราเรียกว่าผลลบลวงนะครับว่าตรวจไม่เจอแต่จริงแล้วเราอาจจะเป็นมะเร็งปอดอยู่นะครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของข้อจำกัดของการตรวจด้วยนะครับอันที่4เลยนะครับก็คือการที่เราตรวจมาเจอได้ผลเป็น positive ก็คือตรวจเจอนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นมะเร็งเสมอไปนะครับเพราะว่าในเซลล์เม็ดเลือดของเราเนี่ยที่มันมีอายุมากขึ้นเนี่ยมันอาจจะมีหน้าตาไปคล้ายๆกับ ตัวมะเร็งได้ทำให้เครื่องเนี่ยมันเข้าใจว่าอ๋อไอเซลล์เม็ดเลือดของเราเนี่ยอ๋อมันตรวจเจอนะตรวจเจอว่าเราเป็นมะเร็งแล้วก็รายงานว่าผล positive ซึ่งอันนี้เราเรียกว่าผลบวกลวงนะครับเพราะนั้นเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังตรงนี้ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราก็มี วิธีใหม่ขึ้นมาเช่นเราอาจจะเจาะน้ำในเยื่อหุ้มปอดหรือตรวจดูของเหลวที่ผ่านการควบแน่นออกมาจากการหายใจออกนะครับหรือตรวจเสมหะไปดูก็จะช่วยลดข้อผิดพลาดตรงนี้ได้นะครับแต่วิธีที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นวิธีที่ค่อนข้างใหม่นะครับแล้วก็ปัจจุบันราคาตลาดถ้าเราจะไปทำไอตัว liquid biopsy หรือตรวจชิ้นเนื้อผ่านของเหลวเนี่ยราคาละหลายหมื่นจนถึงหลายแสนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอยากจะตรวจก็ตรวจได้นะครับแล้วก็ต้องเลือกผู้ป่วยให้เหมาะสมในการที่จะส่งตรวจพวกนี้นะครับเพราะนั้นโดยส่วนใหญ่อย่างที่ผมบอกไปก็คือมักจะเป็นคนไข้ที่เป็นมะเร็งแล้วนะครับแล้วเราอาจจะไปตรวจดูเพื่อดูว่าการตอบสนองต่อมะเร็งเป็นอย่างไร มีการดื้อยาเกิดขึ้นไหมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นวิธีมาตรฐานอยู่นะครับส่วนอย่างอื่นเนี่ย เช่นสมมุติว่าสงสัยมากๆเลยแต่ตัดชิ้นเนื้อไม่ได้อาจจะพอมาใช้วิธีนี้ได้แต่มันก็อาจจะไม่ 100% นะครับเพราะวิธีมาตรฐานก็คือการที่เราเนี่ยตัดชิ้นเนื้อปอดออกมาตรวจนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นวิธีนวัตกรรมที่น่าสนใจนะครับสำหรับช่วยในการดูแลผู้ป่วยมะเร็งปอดให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ